ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันพุธที่สิบสาม เดือนสิงหาคมซึ่งตรงกับแรมสี่ค่ำเดือนเก้าปีมะเสง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่าเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น การที่เราจะออกไปในแต่ละครั้งในแต่ละคราวเราก็ควรดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ สำหรับสีที่แต่งเนื้อแต่งตัวติดเนื้อติดตนในวันนี้ก็คือสีแดง สีแดงจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีก็ในช่วงของหกโมงเช้า ถึงแปดโมงเช้าจะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่าน และท่านก็ควรจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะโชคดีท่านจะได้งานใหม่ๆและจะมีคนมาชักชวนนำพา ให้ท่านได้ไปทำงานที่ดีกว่าเดิมวันนี้จะมีโชคมีลาภ ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีหยิบจับอะไรในช่วงของวันนี้จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของคนรักคนใคร่ วันนี้ให้ท่านระวังในช่วงของตอนเย็นๆอาจจะจู้จี้หงุดหงิดพูดอะไรก็อาจจะมีการแสนงอน จะทำให้ท่านนั้นต้องเดือดร้อนหรือว่าใจต้องใจเย็นๆไว้ถ้าหากว่าเราใจร้อนอาจจะมีเรื่องมีราวกับคนรักคนใคร่ได้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้ มีโชคมีลาภได้ในวันนี้เลิกผานาทีเลิกที่ดีเหมาะกับการออกไปจากบ้านไปทำงานหรือว่าไปเสี่ยงดวงก็ในช่วงของสามโมงเช้า ถึงสี่โมงเช้าจะเป็นเลิกผานาทีเลิกที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอีกเช่นเดียวกันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน จะมีงานหนักๆเข้ามาและก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกด้วยท่านจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการทำงาน ในวันนี้แต่งานที่ท่านทำก็จะผ่านไปได้ด้วยดีจะมีคนให้กำลังใจมีคนช่วยเหลือ ท่านในวันนี้ในเรื่องของการเงินจะมีการจับจ่ายใช้สอยบ่อยครั้ง รายรับรายจ่ายอาจจะมาพร้อมกันในวันนี้มีทั้งเงินที่จะได้และก็มีทั้งเงินที่จะต้องจ่าย ก็ถือว่าท่านจะไม่เดือดร้อนท่านมีทั้งรายรับรายจ่ายซึ่งเป็นเงินหมุนเวียน ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในวันนี้จะดีจะเอาอกเอาใจพูดจาช่วยเหลือเราในเรื่องของการทำงาน ในวันนี้ก็ถือว่าดีท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันในท่านยืน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีครีมกับสีควันบุหรี่สองสีนี้ จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน เลิกผานาทีเลิกที่ดีสำหรับออกไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าไปหางานทำหรือออกไปจากบ้านเลิกผานาทีเลิกที่ดีก็ช่วง สิบนาฬิกาถึงสิบสามนาฬิกา จะไปเลิกผานาทีเลิกที่ดีสำหรับท่านในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าหากว่าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านระมัดระวังไว้บ้าง ในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัว ก็ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือว่าที่สูงให้ท่านระวังอาจจะมีอุบัติเหตุกับตัวท่านได้ในเรื่องของการเงินไม่เป็นไรวันนี้ท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายถึงจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง แต่ก็มีรายรับเข้ามาจุนเจือในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้จะจู้จี้ในช่วงของตอนกลางวัน พูดนิดพูดหน่อยอาจจะใจน้อยหรือว่าอาจจะมีการโต้เถียงได้เพราะฉะนั้นท่านต้องใจเย็นๆไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอน ตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้และสีที่ดีติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้คือสีเขียว สีเขียวหรือสีฟ้าอ่อนๆจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีในช่วงของการออกไปหาโชคหาลาภก็ในช่วงของ สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ประจำวันนี้จะมีโชคมีลาภการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอีกเช่นเดียวกันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลในวันนี้ ในเรื่องของการทำงานท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้เหมาะกับการค้าขายลงทุนวันนี้จะทำอะไรเกี่ยวกับในด้านของการค้าขายจะดีมากๆท่านจะมีลูกค้าและจะมีทั้งคนสนับสนุนท่าน ในช่วงของวันนี้ถือว่าดีในเรื่องของการค้าขาย ในเรื่องของการเงินการทองก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในวันนี้จะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายก็ว่าได้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็รู้สึกว่าดีพูดจาดีไม่มีอะไร ทำอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้อย่าลืม ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่ดี สีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวในวันนี้คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวให้ท่านมีโชคมีลาภได้ในวันนี้ ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการออกจากบ้านไปเสี่ยงโชคหรือว่าไปหางานทำก็ในช่วงของ สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา จะเป็นโอกาสดีสำหรับท่านในเรื่องของการเสี่ยงดวงถ้าหากว่าท่านจะลอง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภสำหรับวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลในวันนี้คนรักคนใคร่ ในช่วงของวันนี้ถ้าหากว่าท่านเพิ่งเจอเจอหรือว่าเพิ่งคบกันใหม่ๆจะดี จะทำอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะมีของขวัญของฝากมาให้อีกด้วย นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการออกไปจากบ้านเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือว่าฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ ในช่วงของ หกโมงเช้า ถึงแปดนาฬิกาหรือว่าแปดโมงเช้าจะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการออกไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคหาเงินหาทอง ในช่วงนี้จะดีแต่ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ท่านทำอะไรก็จะมีความสำเร็จการงานดีการเงินวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองคนรักคนใคร่ในวันนี้ต้องระวังคำพูดคำจา บางครั้งบางคราวเราพูดเล่นพูดล้ออาจจะเอาเป็นเรื่องจริงเรื่องจังไปได้เพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของคำพูด นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่ดีวันนี้คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ฤกษ์ผานาที ฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการที่ท่านจะออกไปจากบ้านไปหางานทำหรือไปทำธุระ ในช่วงของแปดนาฬิกาถึงสิบนาฬิกาจะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ทำงานรวมกับใครระวังไว้ความคิดเห็นจะไม่ตรง หรืออาจจะมีการขัดแย้งมีการชิงดีชิงเด่นกันได้ถ้าหากว่าเราทำรวมกันหลายคนแต่ถ้าหากว่าเราทำส่วนตัวของเราจะดีจะมีโชคมีลาภทำอะไรจะมีความสำเร็จมีเงินมีทองเข้ามาอีกด้วยในเรื่องของการเงินนั้นถือว่าดีงานดีเงินก็ดีมีตามมา คนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์จะมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยอยู่ไม่ขาดมือแต่ท่านก็ไม่เดือดร้อนท่านมีทั้งรายรับรายจ่ายในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่อาจจะจู้จี้หงุดหงิดสักหน่อยวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไร เราจะอย่าใจร้อนเราต้องใจเย็นๆเข้าไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านจนครบเจ็ดวันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดอะไรทำอะไรก็ให้มีความสำเร็จดังใจที่ท่านนึกและต้องการเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี